ไปประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2555 นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้ก็ยังมองว่าน่าจะได้รับแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะคะ หลังจากที่เมื่อวานก็ได้ผ่านพ้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับชัยชนะของทาง โอบามานะคะ กลับมาครองตำแหน่งเป็นสมัยที่ 2 เมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าความสนใจของนักลงทุนเนี่ยจะพลิกกลับมาสู่เรื่องปัญหาของ Fiscal Cliff เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ ก็ทันทีเหมือนกันนะคะ ก็ ในเรื่องของ Fiscal Cliff เนี่ย คงต้องรอการพิจารณาของสภาคองเกรสนะคะ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ก็มีประเด็นต่างๆ ตามที่ได้เคยกล่าวเอาไว้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของภาพความไม่แน่นอนที่จะ กลับเข้ามาในตลาดตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดเนี่ยน่าจะมีความผันผวนอิงทางลงเข้าสู่การปรับฐานนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ที่ตัวตลาดหุ้นสหรัฐดิ่งลงค่อนข้างหนักนะคะ โดยลดลงไป 312.95 จุดนะคะ อยู่ที่ 12,932.73 จุดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นประเด็นเรื่องของ fiscal cliff นะคะ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาจากทางฝั่งยุโรปนะคะ หลังจากที่ตัว นายมาริโอ ดากีนะคะ ประธานของ ECB เนี่ยมี คำกล่าวออกมาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจยูโรโซนว่าน่าจะยังคงอยู่ในภาวะที่ยังคงอ่อนแอต่อไปในระยะใกล้นะคะ แล้วก็มีความวิตกกังวลในเรื่องของ ตัวภาพรวมเศรษฐกิจของเยอรมนีด้วยนะคะ ซึ่งเป็นขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของกลุ่มยูโรโซนนะคะว่า ก็กำลังจะได้รับผลกระทบจากในเรื่องของปัญหาของวิกฤตยูโรโซนแล้วก็รวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเข้ามาสร้างความอ่อนไหวกับ sentiment ในการลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปก็ได้รับแรงกดดันทั้งสองส่วนเช่นเดียวกันอ่อนตัวลงไปค่อนข้างหนักนะคะ ในส่วนของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยดิ่งลงไปกว่า 4.27 เหรียญสำหรับราคาน้ำมันดิบที่ NYMEX นะคะ ปิดที่ 84.44 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องปัจจัยดังกล่าวทั้งสองที่กล่าวมาในข้างต้นนะคะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้านี้เนี่ยน่าจะยังคงอิงทางลงได้จากแรงกดดันภายนอก ซึ่งตลาดหุ้นไทยก็น่าจะได้รับ ผลกระทบตรงนั้นไปด้วยนะคะ โดย ถ้าหากดัชนีหุ้นไทยเราหลุดระดับ 1294 ลงมาเนี่ย แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ 1280 นะคะ ที่ประเด็นน่าจับตาในช่วงนี้ก็คงจะหลักๆคงมาจากภายนอกนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของฟันฟลอของต่างชาตินะคะ เมื่อวานยังคง ขายสุทธิที่ 535.4 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ไปถือสถานะทางด้านฝั่ง short ในตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะ ในส่วนของสถาบันก็อยู่ทางฝั่ง short เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจับตาในเรื่องของแรงกดดันอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตลาดอยู่ทางด้านอ่อนตัวนะคะ ประเด็นในเรื่องของค่าเงินในช่วงเช้าวันนี้ค่อนข้างอยู่ทางด้านอ่อนค่านะคะ จากการดีดตัวของ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะกลับมาแข็งค่าสุดในรอบ 2 เดือนนะคะเมื่อวานนี้เทียบกับสกุลเงินสำคัญสำคัญต่างๆนะคะก็ยังคงเป็นผลกระทบจากความกังวลที่มีต่อปัญหาด้านการคลังของสหรัฐเองแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ของทางด้านยุโรปด้วยนะคะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ย พุ่งเข้าไปหาในส่วนของการลงทุนในตัวดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินที่ปลอดภัยนะคะในวันนี้เนี่ยจะมีการประชุมของ ECB นะคะเพื่อกำหนดนโยบายทางด้านการเงินนะคะแต่ว่าตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายจากระดับอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันที่ 0.75% นะคะ ก็คิดว่ายังไม่น่ามีผลกระทบต่อตลาดมากนักนะคะโดยรวมแล้วถือว่าเซนติเมนต์ยังคงอยู่ข้างลบตามที่คาดหลัง ชัยชนะของทางโอบามานะคะแล้วก็ประเด็นปัญหา fiscal cliff ที่กลับเพิ่มขึ้นเข้ามานะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการจับตาทางฝั่งยุโรปนะคะแนวต้านวันนี้เรามอง 1306 ถึง1หรือ 1313 นะคะ แนวรับอยู่ที่ 1294 1280 นะคะส่วนหุ้นในพอร์ตเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเราคงสัดส่วนการถือหุ้นอยู่ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะคะที่ 25% นะคะถือต่อทั้ง 5 ตัวคือการบินไทย IML TKT BGH แล้วก็ตัว MCOT ล้วนแล้วแต่เป็นหุ้นที่เราเล่นบน Earning Play นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ